ครับ วันนี้จะมาสาธิตการประกอบ ปั๊มน้ำEBARAนะครับ รุ่น 3LF 32-125/1.1 นะครับผม จะประกอบไปด้วยมอเตอร์ 1.5 HP นะครับผมรอบอยู่ที่ 2,900 รอบครับผม ส่วน ปั๊มน้ำก็จะเป็น ขนาดแม็กอยู่ที่ 22.5 เมตรนะครับผมจะได้ปริมาณน้ำอยู่ที่ 6-20 ลูกบาศก์เมตรนะครับผม ครับเรื่องประกอบมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับผม ก็จะ อันดับแรกนะครับผมก็จะใส่ชุดเพลาเข้าไปที่ชุดหัวมอเตอร์ก่อนนะครับ ใส่ให้ตรงแกนริมนะครับผม ร่องแกนล็อกแกนริมใส่ให้ตรงเข้าไปเลยครับ ก็จะใส่ให้แกนเพลาให้ตรงกับชุด บ่าริมนะครับผมบ่าตัวมอเตอร์ ครับ ขั้นตอนต่อไปคือการใส่ชุด หัวเพจ ของชุดปั๊มน้ำนะครับผม สังเกตให้ดูว่าชุดเว้านี้จะให้ตรงกับชุด name plate ของมอเตอร์นะครับ จากนั้นก็ทำการยึดน็อตนะครับผม ยึดน็อตให้ครบทั้ง4ตัวนะครับผม ครับขั้นตอนต่อไปคือการใส่ซีลเข้าที่ชุดฝาปั๊มนะครับ ซีลชุดนี้จะทนความร้อนที่110องศานะครับ จะมีเดือยล็อกตัวซีลอยู่นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วพลิกดูอีกด้านหนึ่งครับ ให้ตรงเดือยนะครับผม ถือเป็นการเสร็จในการใส่ซีลนะครับ ครับ เมื่อประกอบชุดซีลเสร็จแล้วก็นำชุดฝาซีลเข้ามาเข้ากับแกนเพลาตัวมอเตอร์เลยนะครับผม แล้วกดลงให้สุดครับผม และใส่ซีลสปริงนะครับผม เข้าที่ชุดแกนเพลา ตัวกดสปริงลงใส่ ริมครับหลังจากที่ใส่ซีลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดชุดสปริงนี้ให้ ลงต่ำกว่า ตำแหน่งใส่ริมนะครับ และนำริมมาใส่เลยนะครับผม และต่อด้วยใส่ชุดใบพัดเลยครับผม พร้อมใส่น็อตล็อกหัวใบพัด ครับ และขันให้แน่นเลยนะ ครับต่อด้วยการใส่ฝาครอบชุดปั๊มน้ำนะครับผมสังเกตดีๆนะครับให้ด้านหัวตรงกับชุดเว้าตัว เพจปั๊มนะครับผม ใส่เลยครับ และใส่ด้วยน็อตยึดนะครับผม ยึดให้แน่นทั้งหมด นะครับ ครับ และยึดให้แน่นเลยนะครับผม ครับขั้นตอนต่อไปเป็นการใส่ชุดขาเพจฐานมอเตอร์นะครับ ครับต่อไปเป็นขั้นตอนการตรวจเช็คใบพัดมอเตอร์ ว่าหมุนตามปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าหมุนปกติก็ถือว่าเป็นอันเสร็จการประกอบ ปั๊มน้ำEBARAครับผม